สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ มีบินเก่านะฮะตรงนี้เนื้อจัดนะฮะพระมีใช้มานะครับ แต่พิมพ์สวยดี องค์นี้เอาไวๆนะฮะเอาไป 1,500 พอนะครับผมนะฮะ 1,500 นะครับผม เนื้อจัดนะฮะ หนึกนุ่มนะครับ บินเก่านะฮะ พระไม่มีซ่อมนะครับ แต่มีบิน เนื้อจัดดีนะฮะ ไม่แพงครับ 1,500 นะ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อย นะครับ พระน่ารัก ใช้มานะ เนื้อเน่าเลยครับ เนื้อจัดดี ทักมานะครับผม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เนี่ย เอา 1,500 นะครับผม ใครชอบจัดไปนะครับ โอเคนะ